โอ้วันนี้อากาศดีดี ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาถ่ายเล่นๆกันสักหน่อยที่เขื่อนแม่ออนอยู่หมู่บ้านหนองหอย นะ บรรยากาศดีดีในวันนี้ แล้วก็เย็นสบายด้วย ตอนนี้ก็23องศาก็น่าจะพอได้อยู่นะ23องศา ถ้าต่ำกว่านี้นี่โอ้ยหนาวแน่เชื่อดิ ก็ มีนกบินมาด้วย โอ้นี่อากาศดีดี โอ้จริงๆแถวนี้ปีที่แล้วก็ไม่ได้มาเนี่ยปี 65ก็ไม่ได้มาเนี่ยเวลาผ่านไปเร็วๆ ก็ไม่มีอะไรหรอกมาถ่ายเล่นๆเฉยๆนะไม่มีอะไรถ่าย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะไปเชียงรายกับครอบครัวด้วย ไปกับครอบครัวแต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่ามานี้ จริงๆช่วงชีวิตนี้อยากไปเที่ยวคนเดียวมากกว่าแต่ไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเองเลยนะ นู่นเขาน่าจะทำอะไรกันไม่รู้อ่ะดูดิ เห็นไหม ไม่รู้เลย โอ้ต้องบอกว่าปีที่แล้วนี่เท่าที่จำได้ไม่ได้มาเลยแถวเนี้ย ไม่ได้มาเลยปีที่แล้ว ก็ไม่มีอะไรหรอก อากาศดีดีวันเนี้ย อากาศดีมาก นี่พี่นุกชอบแบบนี้ ถ้าใจจริงนะอยากให้ถึงเดือนกรกฎาคมเร็วๆจังเลย <laughs> เป็นหน้าฝนนะเนาะก็เป็นหน้าฝนนะเนาะ อันนี้มอไซค์ของพี่นุกเอง ตัวนี้ก็ใช้มอเตอร์ไซค์นี่แหละ <laughs> อากาศดีมาก ปีนี้ก็ปี 66ด้วยปี2023ปีที่แล้ว2022 65แล้วปีหน้าก็จะปี67 2024โอ้ยเวลาผ่านไปเร็วมาก ปีหน้านี้เราต้องตั้งเป้าหมายแหละว่าขอให้ได้งานทำและขอให้ได้รถยนต์คันแรกสักคันนึงเถอะ โตต้าก็ได้อีสุก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวให้หนำใจไปเลยแล้วก็จะถ่าย บรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูกันเนาะ โอ้อากาศดีมาก ตอนนี้5โมง กับอีก50นาทีละ5โมงเย็นกับอีก50นาที จะ6โมงเย็นละ โอ้ อากาศดีมาก นี่พี่นุกชอบบรรยากาศแบบเนี้ยโอ้อากาศดีสบายๆเลย นี่ตรงนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะ นี่ ก็แถวนี้ก็ไม่ได้มาในรอบปีครึ่งละ <laughs> ไม่ได้มาในรอบปีครึ่งนะ นี่ปี66แล้วด้วยเวลาผ่านไปเร็วๆ อ่ะโอเค ประมาณนี้ก็มาถ่ายเล่นๆเฉยๆ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีมาก ก็เลยมาถ่ายให้ดูกัน ชอบบรรยากาศแบบนี้ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ